ทุกคนเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันไหมครับ หรือว่าหนังเวทมนต์เรื่องไหนๆก็ตาม จะสังเกตได้ว่าเหล่าพ่อมดแม่มดเนี่ยจะมีความสามารถในการทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเสกไฟ การหายตัว การสะกดจิต โดยที่พวกเขาก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่าเวทมนต์นั่นเองครับ แต่มาที่โลกแห่งความเป็นจริง ถึงแม้ว่าการเสกลูกไฟหรือพลังจิต แต่ยังดูเป็นเรื่องไกลตัวไปสักหน่อย แต่ใครจะไปคิดว่าในระยะเวลาเพียงไม่กี่สิบปี จากเครื่องจักรที่คอยทำตามคำสั่งของมนุษย์ ตอนนี้พวกมันกลับสามารถที่จะคิด วิเคราะห์ หรือทำงานที่มีความซับซ้อนมากๆ ได้ดีกว่ามนุษย์เสียด้วยซ้ำครับ นี่ก็คงไม่ต่างกับเวทมนต์ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งชื่อของเวทมนต์นั้นก็คือ Machine Learning นั่นเองครับ Machine Learning คืออะไร Machine Learning หรือ เอ็ม แอล ก็แปลตรงตัวได้ว่า การเรียนรู้ของเครื่องจักร หรือพูดง่ายๆก็คือ การที่เราสอนเครื่องจักรจนมันสามารถทำงานที่ยากๆได้แทนมนุษย์นั่นเองครับ งั้นเรามาดูประวัติของ เอ็ม แอล ว่ามันมาได้อย่างไร เอ็ม แอล เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในแขนงของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั่นเองครับ แล้ว เอ ไอ ล่ะ มีมานานหรือยัง ตั้งแต่เรายังเป็นลิงอุกะอุกะกันเลยหรือเปล่า อืม ก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกครับ จริงๆแล้ว เอ ไอ เพิ่งถูกคิดค้นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือเมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานี่เองครับ แต่ว่าในช่วงนั้นด้วยความที่ฮาร์ดแวร์ยังไม่พร้อมรองรับ ทำให้กว่ากระแสของ เอ ไอ เนี่ยจะมาจริงๆ ก็เป็นในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลยครับ ด้วยทั้งความพร้อมของฮาร์ดแวร์และ Data ในช่วงนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า เอ ไอ Boom และยังทำให้เกิดการพัฒนาของ เอ็ม แอล อย่างก้าวกระโดดตามขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ ตัว เอ็ม แอล เนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้หลายประเภทเลยนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยเราจะขอแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆก็แล้วกันครับ ประเภทแรกเลย Supervised Learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน โดยในการสอน เอ ไอ เนี่ยเราจะต้องมี Data กับ Label หรือตัวที่บ่งบอกว่า Data นั้นคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราป้อน Data เป็นรูปแมว หนึ่งร้อย รูป และบอก เอ ไอ ว่าทั้งหมดเนี่ยคือรูปแมว เอ ไอ ก็จะดูว่าในรูปแมวทั้งหมดนี้มีอะไรเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็คือลักษณะของแมวนั่นเอง และหลังจากนี้ถ้าเราป้อนข้อมูลอะไรไป เอ ไอ มันก็จะสามารถบอกเราได้แล้วว่ารูปนี้ใช่รูปแมวหรือเปล่านั่นเองครับ ไม่ใช่แค่แมวนะครับ เราอาจจะฝึก เอ ไอ ด้วยรูปผลไม้ ว่าผลไม้เนี่ยสุกหรือดิบ รูปขวดน้ำสำหรับการคัดแยกขยะ หรือรูปแผลของผู้ป่วยสำหรับระบุชนิดของโรคในทางการแพทย์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ประเภทที่สอง Unsupervised Learning หรือก็คือการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน อันนี้จะคล้ายๆกับประเภทแรกเลยครับ คือเราจะป้อน Data จำนวนมากเข้าไปให้กับ เอ ไอ แต่ในครั้งนี้เราจะไม่บอก เอ ไอ ว่าไอ้สิ่งที่ป้อนไปเนี่ยมันคืออะไร แต่จะให้ เอ ไอ เนี่ยทำการแบ่ง Data ออกเป็นกลุ่มๆด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นร้านสะดวกซื้อที่มีลูกค้าเป็นพันๆคน แล้วเราป้อนข้อมูลการซื้อสินค้าของลูกค้าทั้งหมด เอ ไอ ก็จะสามารถแยกลูกค้าที่มีพฤติกรรมการซื้อของที่ใกล้เคียงกัน ออกมาเป็นกลุ่มๆได้นั่นเองครับ ประเภทที่ สาม หรือประเภทสุดท้ายก็คือ reinforcement learning เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ข่าวที่ว่า เอ ไอ สามารถเอาชนะแชมป์โลกหมากล้อมได้ ซึ่งเป็นข่าวที่ดังมากๆ และก็เป็นความจริงด้วยครับ โดย เอ ไอ ตัวนั้นเนี่ยก็ถูก train มาจาก เอ็ม แอล ประเภทนี้นั่นเองครับ โดยในการ train เอ็ม แอล ประเภทนี้เนี่ยเราจะเรียก เอ ไอ ว่า Agent โดยมีหลักการทำงานก็คือ เมื่อตัว เอ ไอ ของเราทำงานได้ถูกต้องตาม environment ที่ระบุเอาไว้ ก็จะได้ reward ตอบแทน จากนั้น เอ ไอ ของเราก็จะสรรหาวิธีการต่างๆ ในการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น การฝึก เอ ไอ ให้เล่นหมากล้อมด้วยกัน โดยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะชนะฝ่ายตรงข้าม แรกๆเนี่ย เอ ไอ ก็อาจจะเดินสุ่มๆ มั่วๆ แต่พอมันได้เรียนรู้มากขึ้น มันก็จะเลือกเดินไปในทางที่มีโอกาสชนะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเก่งพอที่จะเอาชนะมนุษย์ได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Machine Learning เวทมนต์ ไอ ที เปลี่ยนโลก ก็จัดว่า Machine Learning เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังครับ ขอขอบคุณครับ